วันนี้พาพี่คริสนะคะ มาเดทแล้วก็เป็นคนขับรถให้นี่นะคะ ร้านอาหารSURA DC ดูพองไซโคนะคะ ทุกคนอยากมาต้องมาจัดหนักนะคะ รสชาติแซ่บมากลาบเป็ด ปลาแซลมอนแช่น้ำปลาแล้วก็เนื้อย่างสุดยอดแล้วก็เครื่องดื่มค็อกเทลนะคะ อร่อยทุกตัว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้โอกาสมาเยี่ยมร้านSURAนะคะซึ่งเป็นร้านที่แนะนำตัวเองหน่อยนิดนึงค่ะ
ครับสวัสดีครับ manager ร้านSURAนะครับคอนเซ็ปต์คือร้านอาหารแซ่บๆกินกับค็อกเทลหรือเหล้านะครับผมทำบาร์เองนะครับ เจอผมได้บาร์ในร้านSURA ตรงถนน P Street ย่านดูปองนะครับมาลองมากินได้เลยนะครับ
มาเที่ยว DC นะคะ มาดูพองไซโคนะคะ แล้วก็ต้องมาโดนร้านอาหารSURAนะคะ แซ่บแน่นอนรสชาติจัดจ้านอร่อยถูกใจแม่ให้ 5 ดาวไปเลย ขอบคุณค่ะ
บางทีแนะนำนะคะว่าถ้าจะมาช่วง rush hour ช่วง dinner time แบบ6โมงครึ่งทุ่มครึ่งประมาณนี้ค่ะ แนะนำให้จองก่อนล่วงหน้าก็ดีนะคะ แต่ว่าก็หวังว่าทุกคนจะได้มีโอกาสไปลองแซ่บๆนะคะ
ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe ให้นุ้ยด้วยนะคะ แล้วเราจะไปเที่ยวไปกินที่ไหนก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ ส่วนวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะขอบ